And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste.
สวัสดีครับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการหนึ่งศูนย์หนึ่งจำกัดนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมเจ้า Revo นะครับ สี่คูณสี่ Single Cab นะครับคันนี้นะครับมีความพิเศษอะไรกันบ้างในการติดตั้ง dump และก็ set up ช่วงล่างนะครับแล้วเสริมอุปกรณ์ตัวไหนเข้าไปบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียด detail กันเลยครับผม
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say.
เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้ากันเลยนะครับด้านหน้าเดิมทีนะครับเป็นล้อกระทะเหล็กนะครับเราได้ทำการ set up เข้าไปเป็นล้อแม็กนะครับตัวนี้เป็นขอบ สิบหก นะครับรัดด้วยยางนะครับ สองหกห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก ตัวนี้เป็น เอ็ม ที นะครับมีความพิเศษของตัวผ้าใบที่มีความหนาถึง สิบ ชั้นกันเลยทีเดียวนะครับที่สามารถที่จะลุยนะครับในเรื่องของทางที่ขรุขระหรือทางที่แฉะนะครับเป็นโคลนได้ดีแล้วก็วิ่งบนท้องถนนก็ได้ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปชมนะครับตัวรายละเอียดด้านหลังกันบ้างนะครับดูเบื้องต้นนะครับก็จะมองโดดเด่นเข้าไปก็จะเห็นตัวเพลานะครับที่เปลี่ยนจากเดิมออกมานะครับก็คือเริ่มเดิมทีนะครับก็จะเป็นเพลาเดิมของโรงงานมานะครับก็จะไม่ได้เป็นเพลาที่มีขนาดน็อตที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับตัวนี้ก็คือเป็นเพลาลอยของ ที ซี พี วาย นะครับแล้วก็เราได้เปลี่ยนตัวกระทะล้อนะครับเป็นขอบ สิบหก เป็นกระทะกลึงนะครับตัวนี้คือเป็นฟอสนะครับที่สามารถกลึงออกมาเป็นชิ้นเนื้อเดียวโดยที่ไม่มีรอยเชื่อมนะครับแล้วก็เราได้ทำการ set up ตัวยางเข้าไปนะครับเป็นขนาด สองหกห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะครับตัวนี้ก็เป็นลาย เอ็ม ที นะครับแล้วก็เรามาดูตัวช่วงล่างกันหน่อยนะครับว่ารถคันนี้นะครับเปลี่ยนเพลาลอยเข้าไปแล้วแล้วมีความพิเศษอะไรถึงจะสามารถรับน้ำหนักนะครับในการบรรทุกได้ถึง สี่ ตันนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับเริ่มต้นนะครับตัวนี้เราก็ทำการ set up ระบบแหนบตัวนี้ให้มีน้ำหนักที่สามารถที่จะบรรทุกได้ดีสำหรับตัวเจ้า โฟร์ วิน Revo สี่คูณสี่ คันนี้นะครับผมแล้วก็ตัวตรงเตรงนะครับข้างหลังเราก็ทำการเปลี่ยนเป็นตรงเตรงนะครับขนาด เจ็ด นิ้วที่สามารถอาจจะระบีได้นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งส่วนนะครับก็คือที่ขาดไม่ได้ตัวนี้ก็คือเป็นโช้คอัพหลังที่มีความใหญ่และก็ยาวเป็นพิเศษกว่า standard นะครับที่จะสามารถนะครับ บรรทุกได้ดีกว่าตัว standard อย่างแน่นอนนะครับผมตัวนี้ทำให้รถนั้นมีสมรรถนะในการที่จะใช้งานบรรทุกโดยตรงนะครับส่วนตัวด้านบนนะครับที่เสริมขึ้นมานะครับเขาก็เรียกตัวนี้เป็นคลอกเสริมนะครับตัวนี้ก็จะใช้งานอเนกประสงค์นะครับอย่างเช่นขนสินค้าได้หลากหลายชนิดนะครับอย่างเป็นพวกผลไม้หรือเป็นผักนะครับหรือเป็นพืชผลทางการเกษตรก็ได้เป็นอย่างดีนะครับผมตัวนี้ก็ทำการติดตั้งที่บริษัทอู่รุ่งเรืองบริการหนึ่งศูนย์หนึ่งจำกัดของเรานะครับ ไฮไลท์พิเศษของรถคันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาชมว่าการติดตั้งนะครับระบบ dump นะครับจากตัวรถ standard นะครับวางระบบ dump นะครับรายละเอียดด้านในมีอะไรกันบ้างสังเกตดูภายนอกนะครับเราก็จะแทบไม่รู้เลยว่ารถคันนี้นะครับได้ทำการ set up ระบบ dump เข้าไปนะครับเพราะหนึ่งตัวถังยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีความคงเดิมของ standard หากเราไม่ได้ทำการขึ้นตัวถังกระบะ dump ก็จะไม่รู้ว่ารถคันนี้นะครับติดตั้งอุปกรณ์ dump เข้าไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมการขึ้น dump กันเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับจะสามารถใช้งานอย่างไรนะครับในการขึ้น dump นะครับครับผมตัว dump ของเรานะครับก็เหมือนเดิมกับทั่วไปนะครับมีปุ่มแค่สองปุ่มนะครับปุ่ม up กับปุ่ม down นะครับโดยที่เราทำการ set up ระบบ dump เข้าไปนะครับ dump ตัวนี้จะยกใช้งานอย่างไรนะครับก็ง่ายๆก็กดปุ่ม up ขึ้นนะครับ dump ตัวนี้ก็จะยกขึ้นปกตินะครับผมอ่า ครับผมเดี๋ยวเรามาชมภายในช่วงล่างของตัวการวางระบบ dump ของคันนี้นะครับมีการทำรายละเอียดอะไรลงไปบ้างนะครับเริ่มต้นการที่เราจะติดตั้งตัวถังกระบะดั้มเดิมนะครับเราก็จะได้ทำการเสริมตัวเฟรมคัสซีนะครับตัวนี้เป็นชุดล่างนะครับของเฟรมคัสซีกระบะดั้มนะครับเข้าไปในตัวกระบะเดิมนะครับโดยการที่เราจะต้องมีการตัดการผ่านะครับตัวเฟรมคัสซีคานรองกระบะเดิมนะครับแล้วก็เสริมตัวคานตัวใหม่เข้าไปนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะเสริมความแข็งแรงให้กับตัวกระบะดั้มนะครับที่จะสามารถยกใช้งานได้นะครับเสร็จแล้วเรามาชมตัวฐานตัวกระบอกดั้มนะครับชุดล่างนะครับตัวนี้คือเราได้วางตัวชุดกระบอกดั้มเข้าไปนะครับตัวนี้คือเป็นเฟรมคัสซีตัวฐานดั้มนะครับตัวล่างนะครับที่เราทำการติดตั้งเข้าไปนะครับแทนตัวคานตัวเดิมนะครับตัวนี้ก็คือสามารถที่จะรับน้ำหนักในการกดของแรงยกของกระบะดั้มได้เป็นอย่างดีนะครับโดยการที่ทำแบบนี้นะครับก็เป็นการออกแบบและดีไซน์ของทางบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการหนึ่งศูนย์หนึ่งจำกัดของเรานะครับส่วนมอเตอร์ไฮดรอลิกตัว power pack นะครับที่ทำงานส่งกำลังไปให้ตัวกระบอกดั้มยกได้นั้นก็ตัวนี้ก็เป็นตัวมอเตอร์ power pack นะครับของบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการหนึ่งศูนย์หนึ่งจำกัดของเรานะครับที่นำเข้าแล้วก็การ set up ให้ match กับตัวชุดกระบอกดั้มตัวกระบอกไฮดรอลิกนะครับสองตัวนี้เรารับประกันให้สองปีนะครับหรือ ห้าหมื่น กิโลนะครับผม ครับผมแล้วก็มาดูตัวด้านตัวจุดรับถังน้ำมันนะครับก็คือตัวถังน้ำมันนั่นเองนะครับคือตัวนี้เราได้ทำการนะครับเปลี่ยนแปลงตัวถังน้ำมันตัวเดิม standard ตัวโรงงานออกไปโดยที่ทำการ set up ตัวถังน้ำมันตัวใหม่ลงไปแทนที่ตัวเดิมนะครับหนึ่งละเพื่อให้มีความกระทัดรัดและก็การวางตัวกระบอก dump นะครับที่จะวางได้แนบสนิทแล้วก็ไม่ติดตัวถังน้ำมันนะครับตัวนี้ก็เป็นการดีไซน์และก็สร้างขึ้นมาโดยที่เราได้ทำการออกแบบเองนะครับผมตัวถังน้ำมันตัวนี้นะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของทางบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการหนึ่งศูนย์หนึ่งจำกัดของเรานะครับที่ทำการดีไซน์และก็ออกแบบให้เป็นรูปทรงเหมือนเดิมที่สุดนะครับของ standard นะครับแล้วก็ตัวการใช้งานนะครับก็อย่างที่บอกนะครับง่ายๆนะครับแล้วก็อเนกประสงค์กับผู้ใช้อย่างแน่นอนนะครับเลือกให้เหมาะกับงานนะครับสำหรับลูกค้าที่จะใช้นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะตอบโจทย์นะครับกับลูกค้าหลายๆท่านนะครับต้องการมีกระบะดั้มทรงแบบนี้ก็คือเป็นทรงกระบะเดิมนะครับพร้อมรั้วอเนกประสงค์นะครับแล้วก็ set up ตัวช่วงล่างแล้วก็เพลาลอยนะครับแบบนี้ได้เลยนะครับเราก็สามารถที่จะผลิตและก็ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างแน่นอนนะครับผมตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลง dump ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับว่าการลง dump ของเรานั้นเร็วหรือเปล่านะครับหรือช้ากว่า dump ปกติไหมเดี๋ยวเราไปชมกันครับครับผมตอนลงก็ง่ายๆนะครับ dump ของเรานะครับขึ้นเร็วก็ต้องลงเร็วด้วยนะครับโดยการกดปุ่มนะครับ down นะครับ dump ของเราก็จะลงง่ายๆเลยนะครับตัวนี้ ครับผมในการอธิบายรายละเอียด detail นะครับของตัวรถ Toyota Revo นะครับ Single Cab คันนี้นะครับเป็นกระบะดั้มเดิมนะครับแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์นะครับเข้าไปครบชุดรายละเอียด detail ผมได้อธิบายเป็นที่เรียบร้อยนะครับหากเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจอยากติดตั้งนะครับเบอร์โทรของเราก็จะขึ้นให้ทางหน้าจอนะครับสองเบอร์เลยก็เป็นเบอร์ผมโดยตรงนะครับแล้วก็มีช่องทางที่อยากจะทักแชทเข้ามาสอบถามนะครับก็จะมีทางช่องทาง Messenger ทางข้อความทาง Facebook นะครับแล้วก็มีตัวเพจนะครับของเรานะครับแล้วก็จะมีตัว ไลน์ แอดนะครับของบริษัทเราแล้วก็มีช่องทางทาง Instagram นะครับหรือ ไอ จี นะครับหรือช่องทางทาง YouTube นะครับที่ลูกค้าจะทักเข้ามาสอบถามเราก่อนได้นะครับหากสงสัยตัวไหนต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมเก่งอนุชิตลีธนศักดิ์สกุลนะครับยินดีให้บริการทุกคำถามและก็ทุกคำตอบนะครับหากเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจอยากจะติดตามข่าวสารของบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการหนึ่งศูนย์หนึ่งจำกัดของเรานะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดเป็นกำลังใจให้บริษัทเราได้ทำคลิปดีๆแล้วก็แสดงเนื้อหาดีๆให้ท่านผู้ชมนะครับได้ทำธุรกิจนะครับหรือการค้าในการใช้งานเกี่ยวกับรถกระบะดั้มนะครับเราก็ยินดีที่จะบริการลูกค้านะครับทั่วภูมิภาคของประเทศไทยนะครับผมลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late.